ก็หลังจากที่ผมไปออกกำลังกายมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆทุกคนวันนี้ก็จะมาให้ดูหุ่นนะครับ ว่าหุ่นพัฒนาไปถึงไหนแล้วนะครับ เพื่อทุกคนจะได้ มีกำลังใจในการออกกำลังกายต่อไปนะครับ ให้ดูหุ่นนะครับ หุ่นแบบเน้นๆเลยนะครับผม หุ่นแบบเน้นๆเลย อันนี้ก็คือว่ากล้ามหน้าอกนะครับ ไป <laughs> กล้ามหน้าอกเน้นๆนะครับ อันนี้คือกล้ามหน้าอกเน้นๆคือแบบว่าหน้าอกจริงๆเลยนะครับหน้าอกก็จะเน้นๆเลย อันนี้คือกล้ามหน้าท้องนะครับ อันนี้ก็จะให้ดูกล้ามแผ่นหลังนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะโพสยังไงนะ เพราะผมก็โพสไม่ค่อยเป็นนะครับประมาณนี้ ไม่ได้เก่งแบบนักกล้ามนะครับ ไม่ได้เก่งแบบนักเพาะกายนะครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้เปล่า ยังไงวะ ประมาณนี้ครับผมโชว์หุ่นให้เพื่อนๆทุกคนได้ดูนะครับผม มาพูดประเด็นสั้นๆนะครับว่าการออกกำลังกายเนี่ย เราจำเป็นที่จะต้องกินไขมันไหมแล้วกินไขมันแล้วอ้วนไหมเราจะพูดสั้นๆนะครับ อีกสักพักหนึ่งผมจะไปนั่งสมาธิแล้วนะครับ ถามว่าจำเป็นที่ต้องกินไขมันไหมแล้วก็ไขมันทำให้อ้วนไหมคำตอบก็คือ คุณเข้าใจผิดนะครับไขมันไม่ได้ทำให้อ้วนนะครับหากคุณไม่กินไขมันคุณก็จะไม่มีพลังงานที่คุณจะไปออกกำลังกายนะครับไปเล่นเวทนะครับแล้วก็ การกินไขมันเนี่ยมันเป็นส่วนประกอบที่สำคัญ เรื่องการสร้างโกรทฮอร์โมนให้เราได้นะครับแล้วสรุปเลยก็คือไขมันไม่ได้ทำให้อ้วนนะครับ สิ่งที่ทำให้อ้วนก็คือเรากิน คาร์โบไฮเดรตก็อ้วนได้นะครับเพราะว่าพลังงานเราใช้ไม่หมดนะครับประมาณนี้แล้ว การเล่นกล้ามเนื้ออย่างที่ผมเคยอธิบายไปนะครับว่า เนี่ยเวลาสมมุติว่าอันนี้กล้ามแขนใช่ไหมเวลาเราดันขึ้นเราดันขึ้นไวๆก็ได้แล้วเราหายใจออก เวลาลงอย่างช้าประมาณสัก5วิหรือ8วิเห็นปะต้านไว้ต้านไว้ต้านไว้เห็นปะ เส้นเลือดมันก็จะขึ้นอันนี้ประมาณต่อไปกล้ามเนื้อหน้าอกไม่พัฒนาเพราะเราไม่ได้ล็อกสะบักแบบนี้ไงเห็นปะเวลาเราดันขึ้นมาดันขึ้นมา จุดเกาะปลายดันไปหาจุดเกาะต้นนี่นี่นี่ศอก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 ดันดันหน้าอกเข้าหากันมันก็จะโดนกล้ามอกพอดีอันนี้ถ้าเราแบบเล่นไม่เป็นกล้ามเนื้อก็ไม่พัฒนานะการออกกำลังกายเนี่ยไม่จำเป็นต้องเข้ายิมหรอกขอแค่ว่าเราเล่นเป็นถ้าเราเล่นเป็นเล่นที่ไหนก็ได้นะครับเพื่อนๆทุกคนอันนี้ก็ต้องบอกให้เข้าใจแล้วก็ บางคนอาจจะกำหนดว่าเฮ้ย กูจะต้องออกกำลังกายแค่ประมาณวันนี้40นาทีพอนะครับ มึงก็ออกกำลังกายไปเถอะถ้ามึงออกกำลังกายแบบนั้นน่ะมึงก็ไม่มีวันที่จะได้กล้ามเนื้อนะครับ เพราะอะไรมึงถึงไม่ได้ก็เพราะว่า กล้ามเนื้อมันไม่พัฒนาไงอย่างที่ พี่แบงค์บอกนะครับกล้ามเนื้อมันไม่พัฒนาไง ก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่าการออกกำลังกายของผมเนี่ยมันไม่มีแน่นอน บางวัน2ชั่วโมงบางวัน4ชั่วโมงก็มี คือผมจะต้องออกกำลังกายให้มันถึงนะเพื่อนๆทุกคนแล้วก็ แรงต้านเว้ยมันต้องแรงต้านแล้วก็ กล้ามเนื้อล้าที่สุดเนี่ยมันถึงจะแบบโดนกล้ามเนื้อถ้าแบบว่ากล้ามเนื้อมันไม่ล้ามันไม่ตึงเครียด มันจะไม่สามารถ จะทำให้กล้ามเนื้อของเรามันขยายได้เว้ยแล้วก็ การพักผ่อนอีก ก็คือว่าต้องพักผ่อนให้ได้ประมาณ6ชั่วโมงขึ้นไปนอนให้ได้6ชั่วโมง8ชั่วโมงขึ้นไปออกกำลังกาย ทุกวันได้ไหม การออกกำลังกายมันจะต้องพักนะเพื่อนๆทุกคน2วันพักวันหนึ่งหรือว่า3วันพักวันหนึ่งก็ได้มันต้องมีวันพักนะพักแล้วกล้ามเนื้อเรามันถึงจะพัฒนาแล้วก็ใหญ่ไปได้นะครับ ถ้าเราไม่กินเวย์โปรตีน หรือสายธรรมชาติเนี่ยกล้ามเนื้อใหญ่ได้ไหมอ้าวก็ดูโค้ชเป็นตัวอย่างใหญ่ไหมล่ะก็ให้ดูเป็นตัวอย่างเลยว่า ถ้ามึงอยากที่จะแบบว่ากล้ามใหญ่เว้ย มึงก็จะต้องกินข้าวเยอะๆกินคาร์โบไฮเดรตเยอะๆไอเนี้ยอันนี้ใหญ่แน่นอนตามที่กูบอก นะครับ อันนี้ก็คือว่าโค้ชแบงค์เนี่ยเป็นชาวไร่ชาวนาอาจจะพูดไม่เพราะไม่ถูกหูใครก็ขออภัยด้วยนะครับ